โรคและภัยสุขภาพที่มักจะระบาดในช่วงหน้าฝน เนื่องจากฝนที่ตกลงมานะครับอาจทำให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่าปกติครับ โดยเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับเรามักจะพบเห็นรายงานผู้ป่วยเข้ามากันเยอะครับ เช่นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคโควิด สิบเก้า โรคไข้เลือดออก โรคเลปโตสไปโรซิสหรือโรคไข้ฉี่หนูนั่นเองครับ กรมควบคุมโรคนะครับแนะนำพี่น้องประชาชนในการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคที่จะมากับฝนนี้นะครับ เนื่องจากฝนที่ตกลงมานะครับอาจทำให้ความชื้นในอากาศสะสมเป็นจำนวนมาก และทำให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสนะครับเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีครับ โดยโรคติดต่อนะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับได้แก่ หนึ่ง โรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ ได้แก่ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคโควิด สิบเก้า สอง โรคมือเท้าปาก มักพบในเด็กนะครับที่มีอายุต่ำกว่า สิบ ปี สาม โรคทางเดินอาหารและน้ำ ได้แก่ โรคอุจจาระร่วง โรคอาหารเป็นพิษ สี่ โรคติดเชื้อผ่านบาดแผล ได้แก่ โรคตาแดง โรคไข้ฉี่หนู หรือเลปโตสไปโรซิสนั่นเองครับ ห้า โรคที่มียุงเป็นพาหะนำโรค ได้แก่ โรคไข้เลือดออก โรคชิคุนกุนยา โดยหากประชาชนมีอาการของโรคดังกล่าวนะครับ ให้รีบไปพบแพทย์และแจ้งประวัติความเสี่ยงให้แพทย์ทราบ เพื่อประกอบการวินิจฉัยอาการของโรคครับ และสามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคและเพจกดดูรู้โรคโดยโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี